ถือว่าอากาศดีเป็นพิเศษ สามหรือสี่ปีผ่านมานี่ อากาศไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยเย็น ปีนี้ก็ไม่หนาวไม่เย็นเท่าไหร่ อากาศกำลังดี คือไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป ตอนเช้าอาจจะหนาวนิดหน่อย อาจจะเย็นนิดหน่อย แต่พอสายหลังจากแปดโมงหรือเก้าโมงไปแล้วก็ เป็นปกติ นั้น วันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายที่ท่าน ทั้งหลายที่จะอยู่ที่นี่ หลังจากฉันเพลเสร็จแล้วก็คง ต้องขึ้นรถเดินทางกลับเข้าไปที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ นั้นหลายรูป เก็บบาตรเรียบร้อยแล้ว หรือบางทีเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้ว หรือเก็บกรดเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้เดินไปดู นั่นก็ขอฝาก ช่วยดูแลความสะอาดหน่อย พื้นที่นั้นหลังจากฉันข้าวเสร็จแล้วก็ ทางสำนักงานเลขาศูนย์หรือว่าจารย์ตุ๋ย เป็นผู้ช่วย จะเรียกเข้ามา เรียงจัดกลุ่มหรือว่าทำอะไรก็สุดแท้แต่ แต่ก็อย่าลืมทำความสะอาดให้หน่อย ช่วยช่วยหน่อย เพราะก่อนจะเป็นงานขึ้นมา มันก็ไม่ใช่ธรรมดาต้องเตรียมงาน ยกตัวอย่างเช่นผมทำมาตั้งแต่ กลางเดือนพฤศจิกาตั้งแต่วันที่สิบห้าผ่านมาจนถึงวันที่เจ็ดถึงมา ท่านมาไม่เสร็จก็ต้องเสร็จอย่างที่ผมพูดไป อย่างหลวงพ่อกลุ่มที่หนึ่งกับหลวงพี่กลุ่มที่สอง มาก่อนแล้วก็หลายรูปมาก่อน อยู่ในกลุ่มที่สองหลายรูปมาก่อน มาช่วยเตรียมงานตรงนี้ กว่าจะเสร็จได้ ท่านก็คงรู้ว่า ก่อนจะเป็นงานขึ้นมาได้ก็ไม่ใช่ธรรมดา ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจ จากทั้งพระทั้งฆราวาส จะอาศัยพระอย่างเดียวก็คงเป็นงานไม่ได้ จะอาศัยฆราวาสอย่างเดียวก็คงเป็นงานไม่ได้ มันต้องอาศัยทั้งสองฝ่าย วันนี้เป็นวันที่สามสิบธันวาคมแล้ว โยมเจ้าภาพภัตตาหารเช้าวันนี้ มีคุณพิสิทธิ์ คุณวันเพ็ญ ลีลาสถาพรกิจและครอบครัว คุณจรัสศรีนุตตาลและกัลยาณมิตร คุณณพิสา สงวนสิริสิทธิ์ สงวนสิริ พิสุทธิ์ คุณกัญญาณี ตั้งจิตเจริญพนิช คุณนงลักษณ์หัตถสุวรรณ คุณวิชัยแซ่โลและครอบครัว คุณบัวรินนุชประสาท คุณสุวรรณา เมธีภัทรกุล คุณภูมิ ภูมิพัฒน์ เมธีภัทรกุล คุณ เขียนไม่ชัดตรงนี้อ่านไม่ชัดขออภัยก็แล้วกันตระกูล เมธีภัทรกุลเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารเช้าวันนี้รวมกัน ต่อไปจะได้นิมนต์ หลวงพ่อสำรวย ได้กล่าวสัมโมทนียคาถาให้โยมได้สดับรับฟังก็ขอนิมนต์ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่าน โยมได้มาทำบุญนี่บุญเรียกว่าเป็นความสุข บุญคือความดีกุศลคือความฉลาดฉะนั้นญาติโยมนี่ มีทั้งความดีแล้วก็ความ สุขความฉลาดในการทำบุญสร้างกุศล บุญเติมเสริมให้ได้ดี บุญยิ่งทำยิ่งทวีเพิ่มยิ่ง บุญยิ่งทำยิ่งได้ความสุข บุญติดต้องตามตัวเหมือนเงาตามตัว ปกป้องคุ้มครองเราโยมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นี่บุญปกป้องคุ้มครองรักษา ร้ายกลายเป็นดี มีเงินมีทองส่งได้แค่โรงพยาบาล มีลูกมีหลานส่งได้แค่กองฟอน บุญกุศลเป็นทุนรอนติดตามไปชาติหน้า โยมโดยทั่วไปนี่ตั้งแต่เกิดมาโยมสังเกตดู โยมหาแต่สิ่งที่เอาไปไม่ได้นะบ้านเรือน หลังใหญ่โต รถคันใหญ่ๆที่ดินมากมายร้อยไร่พันไร่ สิ่งเหล่านี้ญาติโยมมาไปไม่ได้ทั้งนั้นแต่เราก็แสวงหากัน ส่วนของที่เอาไปได้นี่ญาติโยมไม่ค่อยได้หากัน ดังเรื่องของ สองสามีภรรยา สามีนี่เป็นคนทำบุญ ภรรยานี่ไม่ทำบุญนะแต่ห้ามสามีอย่าไปทำบุญ นะ สามีก็ตายไป สามีตายภรรยาก็เลยสมน้ำหน้าเลย แกอยากทำบุญดีนักแกตายฉันไม่ทำบุญฉันไม่ตายดีไหมล่ะอยากทำบุญดีนักตาย นะธรรมดาในคนเรานี่ทำบุญไม่ทำบุญก็ตายอยู่แล้วเนี่ย แต่ที่นี่ก่อนที่จะเผาสามีนี่ ก็เขียนใส่ในหัวกะโหลกเขียนว่าบุญไม่ช่วย เขียนใส่หัวกะโหลกไว้ นะแล้วก็เผาไป อยู่มาไม่นาน ก็มีลูกของพระราชา ประสูติมาเกิดมาเนี่ย นะที่ศีรษะนะ มันมีคำว่าบุญไม่ช่วย ใครลบไม่ออกนะนะให้ใครไปลบก็ลบไม่ออก นะนางรู้เข้านะ เพราะเอ๊ะเราเคยเขียนใส่ หัวกะโหลกสามีไว้ในตอนที่ตายไป นะก็เลยไปรับภาษาลบลบแป๊บเดียวก็ออกเลย นางก็เชื่อว่าบุญนั้นมันช่วย นะบุญช่วยทำให้เกิดเป็น ลูกพระราชาได้นะเพราะฉะนั้นบุญเนี่ย ช่วยเราปกป้องคุ้มครองเรา บุญญาณิปรโลกสมิงปริธาโหติปานินันติ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้านะทั้งโลกนี้ด้วยโยม นะช่วยปกป้องคุ้มครองเรา แล้วก็ขอให้ญาติโยมทำบุญเรื่อยๆไปโยมนะ ทำบุญของเราสะสมบุญ และเกิดความสุข สุดท้ายนี้ ขอคุณของพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณงามความดีที่ญาติโยมทั้งหลายได้ทำมา จงช่วยเป็นตบะเดชะให้ญาติโยมเจริญด้วยธรรมเริงด้วยสติปัญญาญาณ เข้าถึงธรรม มันเป็นเครื่องพ้นทุกข์ให้ถึงซึ่งสันติสุข และยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมทั้งส่วนตนและบุคคลอื่น อันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยเดชพระไตรรัตน์เป็นจัดกั้น จงป้องกันอภิบาลท่านทั้งหลาย ให้มีความสุขทั้งใจกาย อันตรายใดๆอย่าพบผ่าน สุขขังเสติขอความสุขขอความสวัสดี จงมีแก่ทุกท่านเทอญ
นะบูชาข้าวพระ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ ลา เสสังมังคลังยาจามะ อายมต่อไปตั้งใจ กรวดน้ำนะดูมีน้ำไหมกรวดน้ำรับพรเป็นดับต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง ยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นอิจิตังปฏิตังตุมังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้ง ปวงจงเต็มที่
จันโทปนะระโสยถา เมื่อฟ้าจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติลาโสยถา
เหมือนแก้วมณีอันสว่าง
สวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัจจันตุ
ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป
สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวะวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็น
ผู้มีความสุข
สุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุ
ธาปจายโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
พรสี่ประการคืออายุ
วันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอายุโตพละโตติโร
ผู้มี
ปัญญาให้อายุให้กำลังวันนะโตปฏิภาณโต ให้วันนะให้ปฏิภาณสุขสกาตาเมตาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุขสุขังโสอธิกาจติ ย่อมได้ประสบสุขอายุทัตวาพลังวันนะสุขังจะปฏิภาณโต บุคคลผู้ให้อายุบาลาวันนาสุขและปฏิภาณทีกายุยาสวาโหติยะตยาตุปปาจติติ ไปเกิดในที่ใดใด ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียอดในที่นั้นนั้นดังนี้ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
ลาคันตุสัพพเทวตา
ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน
สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม
สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระส สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญปฏิสังกายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวานตวายานามตายานามัจจนายานาวิภูสนายายาวาเทวาอิมัสสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเวสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภะสุวิหารโรจาติ
ครับนิมนต์ฉัน อนุโมทนาครับโยมเจ้าภาพ โยมพิสิทธิ์โยมเพ็ญพร้อมคณะ ได้เดินทางมาจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนก็พักอยู่ที่กบินทร์บุรี ได้ว่ามีศรัทธานะวันนี้เดี๋ยวตอนเพลนะเป็นเจ้าภาพเองตอนเพลถวายอาหารแล้วก็ถวาย นะหลายๆอย่างนะครับพระคุณเจ้า นะแล้วก็เป็นเจ้าภาพ เรียกว่าให้กำลังใจกับพระคุณเจ้าร่วมโมทนาบุญ กับพระคุณเจ้าที่ได้นั่งสมาธิ นะตั้งแต่ลำดับหนึ่งถึงลำดับที่เก้า นะได้อนุโมทนาร่วม บุญกับพระคุณเจ้าที่นั่งสมาธิด้วยก็ขออนุโมทนากับโยมได้โยมไปทานอาหารนะที่โรงอาหารนะอนุโมทนานะไปทานอาหาร นะที่โรงอาหาร นะครับพระคุณเจ้าหลังจากฉัน ภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเคลียร์ พื้นที่นะของเรา นะเรากลุ่มไหนพักอยู่ตรงไหนก็เคลียร์พื้นที่ นะใครเสร็จก่อนก็ต้องรอ นะสมาชิกในกลุ่มที่เราต้องเราพักก็ช่วยเดินดูตรวจตราดูว่ามี นะขยะที่มีเป็นเศษพลาสติกนะที่เป็นกระดาษไม่แปลงเป็นพลาสติกต่างๆที่ผูกไว้ นะตามต้นไม้ต่างๆก็ดูนะ ดูความเรียบร้อยนะก่อนที่จากไปเราก็ต้องทำสิ่งดีๆเอาไว้นะให้คนที่อยู่เนี่ยได้คิดถึง ว่าจากไปให้เขาคิดถึงว่า จากไปเขาจะได้คิดถึงนะ แล้วก็ต้อง นะครับให้ช่วยกันทำความสะอาด นะครับหลังทำความสะอาดเก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อย นะครับถ้าลูกไหนที่ยืมกรดจากสำนักงานไปก็ให้เอาไปด้วย เอาไปแบกเอาไปประจำไว้นะไปถึงวัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับที่กรดนะครับเอาไปด้วย นะครับกรดนะเอาไปด้วยไปที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับแล้วก็เก็บข้าวเก็บของเมื่อเช้าก็เกินๆบอกไว้ว่าสิ่งของที่พระคุณเจ้าไม่เอาไปอย่างเช่นมีเสื่อหลายผืน เราไปผืนเดียวเราไปที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับเอาไปผืนเดียวแล้วก็นอกจากนั้นก็เอาขึ้นไป บนศาลาการประเรียนว่าองค์พระใหญ่ วางไว้องค์พระใหญ่นะไว้ด้านหลังองค์พระใหญ่นะไว้ด้านหลังนะต้นที่กว้างข้างหน้าที่แคบ ด้านหลังองค์พระใหญ่ก็วางกันเสื่อไว้เสื่อ นะกลุ่มนี้ไว้เสื่อแล้วก็เสื่อวางไว้ห่างๆกันหน่อยไว้อีกแล้วก็ตรงจุดนี้ไว้ ที่เป็น สิ่งของที่คุณเจ้ามาเอาก็เป็น ผ้าอาบน้ำฝนแล้วเอาไปไปกองไว้นะว่าจุดนี้คือผ้าอาบน้ำฝนวางให้ห่างกันแล้วก็จะมีจีวรที่พระคุณเจ้าไม่ใช้ก็คือเอาไป เรียกว่าเอาไปบัง